อุ้ยกระต่าย
อยู่ไหนกันอยู่ไหน
อยู่ประตูนรกประตูนรกไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว
จะเอาน้องไปด้วย อุ้ย
ย้ายไปแล้วก็กลับใช่ไหม
อุ้ย
ฟอสซิลอันนั้นเป็นของฉันเลย ที่อีกแล้วเหรอ เกิดเรื่องกูวะ
เอาพี่ชินเปิดลำโพงไว้พี่ชินต้องหาอุปกรณ์มาใส่ ปีใหม่
อุ้ย
คนเอาละประตูไปนรกอยู่ตรงไหนเอ่ยบอกทางพี่มาสิ
น้อง น้อง
แต่ว่าพี่ชินลงมาเองได้
ลงนรกอ่ะลงเองได้ธรณีสูบ
อุ้ยมันมีไอเม็ดเลเวลอยู่ตรงนู้นอ่ะฉันวิ่งไปเก็บจะทันปะวะ
คิดว่าทันไหมล่ะคิดว่าทัน
ไม่ทันอ่ะน้องบินมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะน้องบินมาหาฉันแน่อุ้ย
พี่ มองเห็นท้องฟ้าแล้ว
น้องอย่าน้องใจเย็น
ท้องฟ้าแล้วพี่
โอเคพี่ชินมาลงล่างนะ
น้องใจเย็น
แก กระโดดทันนะแกตีลูกเม็ดกลับไปได้เว้ยถ้ามันมีอะไร
อุ้ย จริงเหรอมาเลยมาเลยมาเลย
เลยว่าแกถ้าแกคิดว่าแกกระโดดทันนะ
พี่อยู่ตรงล่างแล้วเปิ้ลพี่อยู่ตรงล่าง
ครับ ลงล่างเองพี่ชินหันหน้าไปทางไหน
อุ้ยมาแล้ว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 
แครอทที่ข้างซ้ายมันจะเป็นฟักแมว
มาเลยมาเลย
พี่ชินมาทางซ้ายของมันจะมีอีกร่องหนึ่งอะ
มาเลย
หาอีกร่องหนึ่ง
เอาไม่มาด้วย
แม่งวิ่งไล่วิว
น้องอ้าปากหาใครอ่ะพะงาบพะงาบ ฉันจะไปเก็บเม็ดเลเวล
แถวแม่น้ำทำไมวะไหนแม่น้ำไหนแม่น้ำ
อ้าว แถวแม่น้ำมันก็ต้องมี
ไม่มีหอยเลย
เอาไหนวะเอาเม็ดเลเวลหาย
万華鏡写輪眼。
ภาพลงปลา
ใช่
แล้วหมูอยู่ตรงไหนอ่ะหมูอ่ะหมูยักษ์อ่ะ
มานี่มานี่มานี่จะไปหาหมูยักษ์กับมา อยู่ดอกไม้ม่วงๆไหนวะ
ถ้าพี่หันหลังกลับไปเห็นบ้านพี่แก
บ้าน เขียวบ้านเขียว บ้านอะไร
ตอนนี้เอาง่ายๆคือถ้าพี่มองลงมันมีบ้าน
อุ้ย
บ้านแก
โอ้ โหโอ้โหโอ้โหฆ่ามันฆ่ามัน เอาอีกเอาอีกฆ่ามันอีก
มีบ้านอีกหลัง
บ้านหลังนั้น
โอ้ยโอ้ยอย่าทำน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
โหนี่มันโอ้โห
วัวช่วยด้วย
ก็ เรากลับดีกว่า เรากลับดีกว่า
อุ้ย แล้วทำไมแกหนีฉันเลยอ่ะทำไมแกวิ่งหนีฉันเลย
คารินว่า
กลับ
กลับทางไหนอ่ะกลับทางไหนอ่ะ
โอเค เกิดไปแล้วไป
กลับทางไหนวะอ๋ออยู่ทางนี้
ข้างขวา
ว้าว
Yeah, boy.
ว้าวโอ้โหโอ้โห รอดมาได้ยังไงรอดมาได้ยังไง
จะมีแม่น้ำอยู่แถวนั้นน่ะ
มาเร็ว
แม่น้ำที่เด็กมันมาแล้วก็ไป เจอ ประตู
I like it cut, G.
มาได้หน่อยอ่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้ยพวกมึงก็ยิงจังโอ้ยกูตกหลุมโอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
โอเคเดี๋ยวฉันจะโดด
อุ้ย ทำไมมันมีแรงระเบิดเกิดขึ้นตรงนี้เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้
โอ้ย I'm here I'm here I'm fucking here
แค่ไปไกลแล้วติดอยู่นรกอ่ะเดี๋ยวมาเลย
แคทอยู่ในมิติเนาเว้ย
brother
อู้ใครมันพาอะไรมาวะเนี่ย
อีอ้วก อืม ถึง
โอ้โห
เอาของที่ขายหมดเลย
ที่หมายแล้ว
เฮ้ยพวกแก ประตูมิติมันพังนะน่ะ
อ่า
พวกแกประตูมิติมันพังแล้ว ประตูนรกอ่ะ
ฆ่ามัน
มาฉันจุดหมายฮะฉันจุดหมาย
เอาไปอยู่ไหน อ๋อมันมีอันใหม่แค่ไม่ต้องมันเปิดมันปิดตรงนั้นน่ะมันมีอันใหม่อยู่
แบบ
มันดับไปแล้วอ่ะ โอ๊ยกูตายไหมเนี่ย
โอ้ยอะไร
อุ้ยทำไมตรงนี้มันสดใสจังเลยอ่ะ ฉันอยากอยู่ตรงนี้จังเลยอ่ะ
เกลิตัน
ฉัน
สลัดตีมันสลัดตีมันสลัด
ไม่
แล้วใครทำพังเลย
ไม่รู้
นั่นมา
เราควรจะไปประจนภัยอะไรที่มันมากกว่านรก
ไปสวรรค์นะลุง
โอ๊ย อ้าวพี่ชินอยากไปสวรรค์เหรอ ไปสวรรค์ไปสวรรค์
ตายไม่ใช่ปีเกิด
ไปสวรรค์ไหมเล่า
ฉัน
ไปสวรรค์สักหน่อยไหม
ฉันมาผจญภัยละฉั
สักหน่อยไหมโอ้
นจะ
บอสเอ้ยไม่ใช่บอสแล้วทำไมพี่นรกกันได้ไอ้แก่ ฮัลโหล
อะไรสลัดทำอะไรอ่ะพี่ยืนถือเนื้ออยู่สลัดก็กระเด็นนะอู้โดน
โอเค
โอ้ยโอ้ยแก
ไปสวรรค์พี่ชิน พี่ชินไปสวรรค์ ไปสวรรค์ ไปสวรรค์เร็ว พี่ชินไปสวรรค์พี่ชิน
ตามจุด
ไปสวรรค์ไปสวรรค์
น้ำ
ไปสวรรค์ พี่ชินไปสวรรค์ก่อน
ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
เผาไหม้ปันอัคคี ปาดาคี คี ปาดาคี เอ้าตกน้ำ ไม่ ปาดาคีปาดาคี โอ๊ย กูโดนเอง มาดิแน่จริงก็มาดิ
เดี๋ยว
ใครยิงวะ
แอปไปไหนวะ
แคทฉันโดนลุมแคทช่วยฉันด้วย ไอ้พวกปัญญาอ่อนพวกนี้มันจะฆ่าฉัน
ถูก
ไปแล้ว ไม่มีอะไรกินเลยเหรอวะ หิวอ๋อนี่ไง ก็อยู่กับตัวนี่หว่า
เอาวะปานวาลี
แคทแกอยู่ไหนอะ
ใครเขาใช้กันฟาวารี
อ่า
แกอยู่ไหนอะ
เขาใช้ ไพดักโทเรโตเอเลียน
อยู่ ป่าแถวบ้านแหละตามหาอยู่
ป่าแถวๆบ้าน
แจ็คกับ
เออนะ ตามหาอยู่รอแป๊บ
เล่นเกมอะไรนะเล่นเทเลเรีย
เดี๋ยวฉันไป หาไม้ครับ
ฉันอยากตามหา ฉันจะตามหาไททัน อยากตามหาไททัน ฉันน่ะ
กระหน่ำแท้
จะฆ่าพวกมันให้หมดเลย
มันข้ามไปได้ไงอ่ะ
จะฆ่าพวกมันเอง นั่นไงไททัน
ตัดมาห้าสี่
เจอไททันแล้ว
ตัดมาห้าสี่
มาเลยเจ้าพวกไททัน แก ก็ดีไงแดกแม่ฉัน ตายซะ มันจะตีกูไหมเนี่ย
ที่เราไปก็เคยเฟิร์สหายไปไหนแล้ววะ
รอบโจมตี โจมตีรอบโจมตีรอบโจมตี ตามมาไหม
น้ำแล้ว
เฮ้ย
ก็เป็นได้แค่ขี้แล้วล่ะ
แกหนีฉันละสิกลัวฉันละสิจงกลัวฉัน
เฮ้ย
จงกลัวฉัน
ตัว
อะไรยิงอะไรอ่ะไม่อยากโดนยิงแบบ
ไม่รู้สึกอะไรเลยหรือยังไง ไม่รู้สึกเลยเหรอไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นเหรอ แกเป็นไลเนอร์สินะ โอ้กูไม่ตีมึงก็ได้ ฉันจะออกตามหาโลกใหม่ ไปโลกหน้าเลยไง ทำไมอาปาก้าเต็มไปหมดเลย
เออ ไปหาหมีแพนด้าดีกว่าไหม
หมีแพนด้าไปไปไป
จนภัย ฉันต้องการไผ่มากเลย
ไปไปไป
มี
ไป ฉันไปด้วยฉันไปด้วยฉันไปด้วยไปด้วย ไปยังไง
หมา
ไปยังไง ฉันอยากเห็นหมี
ไป
ฉันอยากเห็นหมีมากเลย
อะไรไ
เห็นห
แคทฉันอยากเห็นหมีแพนด้า แคทมันสามารถสูงกว่านี้ได้อีกไหม ฉันอยากเห็นหมีแพนด้า
แกดูของจุ้ยดิ
เฮ้ยแกให้ฉันเป็นคนเลือกเลยเหรอ
มันต้องใช้ดวงในการ
ไปทางนู้น ฉันเป็นคนที่ดวงดีมากแกก็รู้ฉันจะเป็นคนนำเอง
เออ
เราจะเจอหมีกันเว้ย นี่ไงเราเจอหมีแพนด้าแล้วแคท
ฮัลโหล เห็น
โหล ไอ้เฟิร์สมันพากูหลงทาง
นี่ไงหมีแพนด้า
เฮ้ยเฮ้ย หมีแปลกๆนะ
<laughs>
การใช้ชีวิตมาก
แกเห็นเกาะลอยฟ้าตรงนั้นไหมถ้าเราไปถึงโอ๊ะเกาะลอยฟ้าตรงนั้นได้เราจะหาเส้นทางไปหาหมีเจอ
นี่ไง
เฮ้ย
เออ
เกาะลอยฟ้า
ใช่
เราถึงแล้วเว้ย New World
ว้าว แคทรู้ไหมว่าถ้าข้ามไปถึงฝั่งนั้นแล้วมันจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะ
การต่อสู้ครั้งสุดท้าย
ใช่มันเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเว้ย เฮ้ยได้เรือแล้ว
เรือ
ไป ฉันขับเอง เฮ้ยข้างล่างมันมีเกาะไม่ใช่เกาะมันคือถ้ำน้ำถ้ำใต้น้ำเห็นปะเห็นปะมันมีแสงไฟอยู่ข้างล่างอ่ะมันคือหมู่บ้านเว้ย
อะไรวะไม่เห็นวะ
น่าเต็มเลย เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมฉันบอกแล้ว
เฮ้ยปะการังปะการัง
ฉันบอกแล้ว แกมองไปเกาะข้างหน้าแกมองไปเกาะข้างหน้า เป็นไงฉันบอกแล้วฉันโหดมากโหดไหมฉันโคตรโหดเลยเว้ยฉันพาแกมาเจอที่เนี่ย
โอ้
โหดมาก
จอกมากเลยฉันนะผู้กระจอก
อ้าว
เฮ้
ออกมาปุ๊บ
เราอาจจะต้องนอนพักกันที่นี่นะ
ใช่ ฉันรู้ล่วงหน้าไงว่าฝนมันจะต้องตกแล้วมันก็จะมืดแล้วฉันเลยพามาที่หมู่บ้านนี้ก่อนไง
โอ้
มันก็มีโรงแรมอยู่ตรงนี้ด้วยนะนอนตรงนี้ก่อนก็ได้
โรงแรม
ได้ผมเป็นคนจุดเองผมเป็นคนจุดเอง
ใช่โรงแรม
โอ้นี่ไง
ถ้ามันใกล้ๆ
อ่า
วาง
แคท
ต้องจ่ายค่าพักมันเนี่ย
ไม่หรอกไม่แล้วแค่ค่าเจ้าของบ้านอ่ะ
เออ
อ้าวมันมีเตียงเดียว
บ้านปลอมเหรอ
มันมีเตียงเดียวอ่ะ
ฉันบอกว่าปลอม
มันมีแค่เตียงเดียวอ่ะ
ฉันได้อีกหลังแล้วนะ
เฮ้ยข้างนอกมีผีเต็มเลยนะ
นอนแกนอนก่อน
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยมันนอนไม่ได้มันนอนไม่ได้
นั่นเราก็ต้องอยู่นี่ถึงเช้าละ นู่นไง เนี่ยจะเจอห้องครัวล่ะ
จะไม่ไปไหนเนี่ย
กลัว
อ้าวจะไปไหน
มันจะโอ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว โกเลมช่วยด้วยฉันกำลังหาบ้านที่มันนอนได้อยู่
รอด
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์
ตุ่งเต็งตีดิงตุงตุ้งเต็งตังตุ่งติงตะดิงติงตุ่งตุ่งเฮ้ยเฮ้ยครับ
เอาเต่าบินเลย
มีแขกไม่ได้รับเชิญเข้าบ้าน เออ อุ้ยอุ้ยครับ ตุ่งตุงตะดึงตุงตุ้งติง ตึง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 
อ้าว อะไรนี่ no แฮร์รี่ทำไมมาข้างบน
แค่มันคือหมู่บ้านพ่อมดแม่มดด้วย
แฮร์รี่เร็วเดี๋ยวพวกมักเกิลเห็น
มัน คือหมู่บ้านเฮลี่ ติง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 
ลงข้างล่าง ลงข้างล่างก่อน
มันคือหมู่บ้านแฮร์รี่เว้ย
ฉัน
แกมันคือหมู่บ้านพ่อมดแม่มดเว้ยแคทเชื่อฉันดิ หรือไม่ก็เป็น
ยังไงก็ตามเถอะ
อาจารย์ชิฟูอะ
โอ้สล็อตแมว
แมว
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 เนี่ยตัวน้อย
เนี่ยเอาไปไหนแล้วไปนู่น เดี๋ยวหาที่นอนก่อน
เอ้ยเอาน้องกลับบ้านมาด้วย
หาที่นอนก่อน
บ้านมา
หาที่นอนก่อน
น้องกลับบ้านมา
เฮ้ยแผนที่
น้องกลับบ้านมา
ขุมสมบัติเหรอ
เอาน้องกลับบ้านมา
โอ้อะไรอะ
เฮ้ยไอ้สล็อตดูอะไรนี่ดิ สล็อต
ไหน ไหน ไหนโอ้ยออกยากจังเลยเนี่ย
ดูอะไรนี่ดิ เนี่ยแหละเข้ามาดิ
โอ้ย
ไอ้เก่งไงดู
ฉัน ละเมอ ละเมอ
ไป สู้
ฉันบอกแล้วว่าหมู่บ้านโอ้กว่ากูจะออกได้มันลำบากจริงๆเลยเอา เออ ฉันบอกแล้วว่าหมู่บ้านแคทฉันรู้แล้วว่าที่นี่คือที่ไหนเว้ย
นี่แหละ
มันคือ
ฮอกวอตส์
มันคือตำนานของหมู่บ้านหลวงปู่กีตาแดงไง
The life was quiet all around. Cute little island, nice and non-violent. But everything turned upside down when a new guy came to town. We got along, he showed me ways to craft and test things that cut intestines. Said we could party at his.